น้ำแข็งใสท่ามกลางหิมะตกพี่น้อง หอมเฮลูบอยครับ พี่น้อง หนาวที่ได้เห็นว่าก็ได้ <laughs> ชีวิตของเจ้ยอยู่เมืองนอกเมืองนาพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่กำนันก็บ่ทันได้ตื่นอยู่ มื้อนี้ <laughs> ถ่าลูกค้านวดไปแล้วละคนหนึ่งแล้ว เอ้ย มึงนุ่งกางเกง กางเกงมันค่อยอุ่น นวดไปแล้วคนหนึ่ง มันสิถ่าอีกคนหนึ่งมา 4 โมงแลงพี่น้อง เลยไปเอาฟืนมาดังไฟถ่า แล้วเบิ่งกะต่าฝรั่งเป็นกะต่าเหล็กพี่น้องเลย จ้ะ ได้กะต่าฟืนมาแล้ววันนี้ อันนี้ก็เป็นห้องนะพี่น้องเนาะ ห้องนั่งเล่นเนาะ นี่ก็เป็นหม่องดังไฟจ้ะ ก็กระดังไว้แล้วล่ะ ก็เอาฟืนมาตื่ม ชึบ นี่จ้ะพี่น้อง ดังไฟ ลม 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 พี่น้อง มัน โอ้ย มาแฮงเรื่อยๆ เบิ่งดูพุ้นน่ะ สู้ น้ำแข็งใสจ้า ไปเฮ็ดน้ำแข็งใสกันพี่น้อง มันเย็น แต่มันเย็นเป็นเย็นที่แบบบ่น่าเบื่อหน่ายแหม มันบ่เย็นคือแบบฝนตกแหมพี่น้อง มันเย็นที่ข้อยมักอยู่ คันหิมะตกแฮงๆ สิ เป็นปุยแบบนี้จ้ะ จ้า กินน้ำแข็งใสกันจ้ะ เฮลูบอยกับหิมะตกปรอยๆ อุ้ย มาเข้ากันแท้ อุ้ย เย็น หอม กลิ่นหอมมาก ชึบ เสร็จแล้วก็นมข้นจ้า ชึบ นมข้น บ่มีแนวหยอด โอ้โห ชิวๆๆๆ ป้า หอมพี่น้อง หอมเฮลูบอยกับนมข้นใส่กันไหม